ค่ะมื้อนี้ป้าควรก็สิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเฮ็ดขนมวุ้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ขนมวุ้นใบเตย อันนี้ก็สิเป็นผงวุ้นเนาะค่ะพี่น้อง ผงวุ้นเราซื้อตามตลาดทั่วไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีใบเตย ใบเตยเราก็นำมาปั่น กรองเอาน้ำมันเนาะพี่น้อง กรองด้วยผ้าขาวหรือว่ากระชอน ให้มัน ให้ละเอียดบ่ให้มันมีเม็ดเม็ดเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเรากรองบ่ละเอียดมันก็เวลาเราไปต้มแล้วมันก็สิมีเม็ด แล้วก็จะมีเกลือป่น ก็สิมีเกลือป่นแล้วก็จะมีน้ำตาล น้ำตาลทรายเราธรรมดาเนี่ยค่ะพี่น้อง น้ำตาลทราย ปกติเราใส่น้ำตาลทรายขาว มันจังค่อยสีใสสวยงาม แต่มื้อนี้ป้าควรบ่มีสีขาวก็เลยใส่สีแดงเนาะค่ะน้องพี่น้องก็บ่เป็นหยังสีใดก็ได้เบิดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สิใส่สีแดง ปกติน้ำตาลทรายขาวนี่มันสิขาวใสสะอาด แล้วก็จะมีกะทิ ประมาณนี้นะคะเนาะ ต่อ ต่อวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีภาชนะใส่กับใส่ถ้วย อันนี้คือใส่ถ้วยไปขายเนาะค่ะพี่น้อง ถ้วยละห้าบาท ก็สิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปรับชมขั้นตอนการ การเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็นำใบเตยเฮานี่ไปปั่นก่อนแล้วก็กรองกรองด้วยผ้าขาว เอาน้ำแล้วก็มาต้มอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มาต้มน้ำใบเตยเนาะค่ะพี่น้อง น้ำนี่ก็สิเป็นน้ำใบเตย เฮาต้มไว้ แล้วก็ให้มันเป็นสีเขียว ต้มจนว่าออกเป็นสีเขียว แล้วก็ตัก ตักใบเตยนี่ออกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาพักน้ำไว้ให้เย็นก่อน เฮาจั่งค่อยเอาเนื้อผงวุ้นลงไปคนเนาะค่ะพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ด เอ่อ วุ้นใบเตย วุ้นใบเตยเนาะค่ะพี่น้อง เราก็จะมาตักใบเตยออก แล้วก็พักน้ำให้เย็นเด้อพี่น้องจ๋า จึมจึมจึม <laughs> ประตูลมพัด ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็พักน้ำให้เย็นก่อน หอมค่ะพี่น้องเอ้ย น้ำใบเตย มันก็ออก ออกจะเป็นสีเขียวหน่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่มความหอม หลังจากเราพักน้ำไปแล้วเนาะค่ะเนาะ พอมันพออุ่นๆเราก็สิเอาผงวุ้น หนึ่งช้อนโต๊ะลงมาคนกับน้ำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พักไว้ให้วุ้นมันอิ่มโตเนาะค่ะพี่น้อง คนให้วุ้นมันแตกเนาะค่ะพี่น้องจ๋า คนให้เนื้อวุ้นมันแตกแล้วก็เราพักไว้ประมาณจัก สิบห้านาทีเพื่อให้วุ้นมันอิ่มโตแล้วเราค่อยเอาไป เอาไปตั้งไฟเนาะค่ะพี่น้อง คนให้ให้วุ้นมัน แตกก่อนแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันอิ่มโต ประมาณสิบห้านาทีเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็จะได้วุ้นที่อร่อย ตัวนี้เป็นน้ำที่ต้มใบเตยผักไว้เนาะค่ะพี่น้อง ออกเขียวใหม่ๆน้อยๆเฮาจังค่อยเติม ไอ้ใบเตยที่เฮาปั่นไว้นั่นเติมทีหลังเนาะค่ะพี่น้อง มันจะได้สวยงามออกมา หน้าตาสวย ทำซื้อทำขายก็ดีเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัวนี้ป้าควรทำลงคลิปบ่ได้เฮ็ดขายเนาะค่ะพี่น้อง ปกติก็เฮ็ดขายแต่ตัวนี้ เฮ็ดน้อยๆวิธีการเฮ็ดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชม ผู้ที่ยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ สิเฮ็ดขนมวุ้นกินเฮ็ดจั่งใดดีเนาะคันบ่ฮู้ก็มาเบิ่งคลิปป้าควรเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แล้วก็จะแตกแล้ว แตกประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเฮาก็พักไว้ พอเขาอิ่มตัวแล้วมันก็สิได้ง่าย ในการ สม่ำเสมอ เราก็จะมาพักไว้ก่อนนะคะ ใบเตยที่เราปั่นกล้องกล้องไว้แล้วเราก็นำมาต้มให้มันสุกก่อนเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเราก็ค่อยกรองอีกรอบหนึ่ง เอาไว้ถ้าผสมตอน ที่เราคนคนเนื้อวุ้นเนาะค่ะพี่น้องจ้า เราก็จะต้ม ประมาณนี้แล้วเราก็เอาไปกรองอีกรอบ กรองแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ต้มแล้วเราก็เอามากรอง ก็จะเป็นสีเขียว สวยงาม ใส่ไฟอ่อนๆกลางๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ หลังจากอิ่มตัวแล้วเราก็สินำวุ้น มาตั้งไฟเนาะค่ะเนาะพี่น้องเราก็คนไปเรื่อยๆใช้ไฟกลางนะคะพี่พี่น้อง ทำวุ้น มะพร้าววุ้นวุ้นไอใบเตยหน้ากะทิเนาะค่ะพี่น้องจ้า หลังจากเขาอิ่มโตแล้วเราก็เอามา คนในเตาเนาะค่ะพี่น้อง เอามาใกล้ๆ เออ เราก็จะเอาน้ำ ใบเตยที่เราเตรียมไว้ลงเนาะค่ะพี่น้องจ้า เราก็สิคนไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มันได้ที่เราจะค่อยเอาไปราดไอ้เทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ ไฟอ่อนๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า ในขณะที่เราคนลมแห้งพี่น้องทีแล้วเราก็มาใส่น้ำตาลเนาะค่ะพี่น้อง คนน้ำตาลให้แตกก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องเนาะ คนไปเรื่อยๆ เราก็นำวุ้นที่เราคนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเอามากรอง ฟองอากาศออกเนาะค่ะพี่น้องจ้า นำมากรองฟองอากาศออกเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามันมีฟองอากาศมันก็บ่สวย สิตักใส่ภาชนะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้า ครึ่งถ้วย เพราะว่าที่เหลือเฮาสิใส่หน้ากะทิอีกเนาะค่ะพี่น้อง ที่เหลือเฮาก็สิมาคนหน้ากะทิต่อ อันนี้คือ ใบเตยเนาะค่ะพี่น้องจ้า หอมใบเตยหอมขนาดพี่น้อง วิธีทำวุ้นใบเตยหน้ากะทิเนาะค่ะพี่น้องจ้า เราจะไปเฮากะสินำกะทิเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มาเฮ็ดหน้าหน้าหน้ากะทิ เราก็จะนำกะทิมา คนกับผงวุ้นโอ้ยขี้ฝุ่นก็หลายพี่น้องเพราะว่ามันลมแห้ง มันลมแห้ง ลมเอาขี้ฝุ่นใส่ให้น้ำพี่น้องเลย แล้วก็สิมาคนกับวุ้นเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมาคนกับผงวุ้น ให้มันแตกตัว ไงทวนๆเลยพี่น้องเอ้ย คนให้มันแตกตัวแล้วเราก็พักไว้ประมาณสิบนาทีเนาะค่ะพี่น้องให้วุ้นมันอิ่มตัว กับน้ำเนาะค่ะพี่น้อง ล่มล่มพี่น้องเอ้ยฝนโอ้ยนั่นหนาหนาวลมแห้ง คนให้มันแตกตัวแล้วเราก็พักไว้ประมาณสิบนาทีเนาะค่ะพี่น้องเราจังค่อยเอาไปตั้งไฟ พอพอเขาเสร็จตัวแล้วเราก็นำวุ้นของเราที่ เตรียมไว้นี่ที่พักไว้นี่เราก็มาคนในไฟอ่อนๆเนาะค่ะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาสิแตกเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีน้ำตาลทรายขาวพี่น้องสีสันก็สิบ่สวยงามปานใดเพราะว่าน้ำตาลทรายแดงปกติมันต้องใส่น้ำตาลทรายขาวเนาะค่ะพี่น้องมันสิขาวใส มันสิขาวใสงาม เราก็จะคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะอิ่มตัว วุ้นของเฮาได้ที่ประมาณนี้เฮาก็นำน้ำตาลกับเกลือมาใส่เนาะค่ะพี่น้อง เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำตาล น้ำตาลนี่เอาตามใจชอบค่ะพี่น้องมักมักหวานแห้งก็ใส่หลายเนาะค่ะเนาะมักหวานน้อยก็ใส่น้อย ตามใจชอบค่ะพี่น้อง ก็จะคนให้น้ำตาลน้ำตาลกับเกลือละลายเนาะค่ะพี่น้องเราจังค่อยเอาไปใส่ ไอ้ วุ้นของเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมาเบิ่งวุ้นของเฮาว่ามันเซฟโตได้ประมาณใดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็สินำหน้ากะทิมาราด เซฟโตได้พอประมาณเนาะค่ะพี่น้อง
พ่อแม่กดให้
เราก็สิมาราดหน้ากะทิของเราเนาะค่ะพี่น้อง ปล่อยราดเบาๆเนาะค่ะพี่น้อง เราอย่าเทโจกลงไปเลยเด้อ เพราะว่าข้างล่างเขายังบ่ทันได้เซฟโตเนาะค่ะพี่น้อง ข้างล่างเขายังเป็นน้ำอยู่ เราจะค่อยๆราด ให้สวยๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็จะได้วุ้นหน้ากะทิที่แสนอร่อยเนาะค่ะพี่น้อง ราดเบาๆ หน้ากะทิที่สวยงาม คันให้เขา คันให้เฮา เฮาให้เขาเสพโตแห้งเกินไป หน้ากะทิก็สิร่อนออกจาก จากวุ้นเนาะค่ะพี่น้อง เราก็ต้องให้ข้างล่างเป็นน้ำ ข้างเทิงเป็นดึงๆเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้วุ้นกะทิที่น่าสวยแล้วก็อร่อยที่สุด เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขามารับชมกันที่เห็ดซื้อเห็ดขายกะลองทำเมืองสูตรป้าควรมึงด้วยค่ะพี่น้องจ้า วุ้นใบเตยหน้ากะทิเนาะค่ะพี่น้อง เฮากะทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้อง เฮาจังค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึง ทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงแล้วค่อยมาดูกัน แล้วก็ค่อยมาเบิ่งแต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวมันก็อาจสิบ่โดนปานใดเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาว หลังจากเฮาเททิ้งไว้ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ เฮาก็พักไว้หนึ่งไอ้สองชั่วโมงเฮาจังค่อย มาตัดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แต่สองชั่วโมงเฮาจังค่อยมาตัด ฝุ่นแห้งพี่น้องเอ้ยมีแต่ฝุ่น ปิ้วมาใส่ มันล่มเนาะพี่น้องมันหนาหนาว สวยป่ะพี่น้อง วุ้น ใบเตยหน้ากะทิเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะเนาะ วุ้นของเราก็จะเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟเนาะค่ะพี่น้องจ๋า จะได้พี่น้องหน้าตาเป็นตะกินบ่ <laughs> มือประกวนไหม มือทำสวนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะได้พี่น้องจ๋า น่าทานไหมคะวุ้นใบเตยหน้ากะทิเนาะค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้องจ้า เมื่อทำสวนพี่น้องเอ้ย ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามพี่น้อง เวลาห้าบาทพี่น้องจ้า เซฟตัวอย่างสวยงาม แล้วก็ใสด้วยเนาะค่ะเนาะ มัน มัน มันก็สิใสแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง มัน มันสิบ่มีเม็ด เอ่อ เม็ดที่เฮาต้มใบเตยนะคะพี่น้อง เฮาต้องกรอง กรองหลายๆรอบ บ่เห็นหน้าป้าควรเห็นแต่ปาก บ่มีคนถือกล่องให้ <laughs> ก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า วุ้นใบเตยหน้ากะทิ โอ้ยแต่แสบขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยตก <laughs> แต่แสบบ่จ้าพี่น้องจ้า วุ้นใบเตยหน้ากะทิ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าควรคนรักเกษตรเด้อค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้า ที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าควรด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าควรคนรักเกษตรสิได้ทำคลิปให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้รับชม อ่าต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องจ้า วุ้นใบเตยหน้ากะทิเนาะค่ะพี่น้อง ของหมักป้าควรน้ำแน่แซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องจ้า ของหมัก ชอบกินชอบกิน หน้าตาน่าทานไหมคะ ฝุ่นพี่น้องลมพัด วุ้นใบเตยหน้ากะทิ ฝีมือป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขามารับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมายคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า